ละฤดูกาล
พูดกันน้ำลายไหล
ออกมานี่คือคุณผู้ชมคะฤดูนี้มีของดีอันนี้ฤดูต่อไปมีของดีอื่นรออีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการจะส่งเสริมในเรื่องของผลไม้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะล่าสุดนะคะกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้มีการเตรียมมาตรการเชิงรุกนะคะสำหรับฤดูผลไม้ปี
ใช่แล้วค่ะ
2568 ล่วงหน้าเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าในปี 2567 นี้นะคะต้องบอกว่าผลไม้ทุกชนิดราคาดีหมดเลยค่ะ ทางด้านของนายวิทยากรมณีเนตรค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์และโฆษกกระทรวงพาณิชย์นะคะได้กล่าวเกี่ยวกับความสำเร็จของมาตรการบริหารจัดการผลไม้ในปีนี้ค่ะ 2567 ว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับผลไม้ไทยเพราะว่าราคาดีขึ้นทุกรายการเนื่องจากที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์นะคะได้ร่วมกับหลายภาคส่วนดำเนินมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 2567 จำนวน 6 มาตรการ 25 แผนงานซึ่งเป็นมาตรการนะคะที่ได้มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนผลผลิตผลไม้จะออกสู่ตลาดขณะเดียวกันค่ะได้มีการสั่งการให้เพิ่มความเข้มข้นในการดูแลทั้งการขยายตลาดในประเทศรวมไปถึงการผลักดันการส่งออกสู่ตลาดใหม่แล้วก็นำผลผลิตนะคะไปแปรรูปเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มซึ่งทั้งนี้เองนะคะกรมการค้าภายในก็มีการเตรียมมาตรการนะคะบริหารจัดการผลไม้ในปีหน้า 2568 โดยมีการจัดทำมาตรการนะคะให้พร้อมก่อนที่ผลผลิตฤดูกาลใหม่จะออกสู่ตลาดค่ะซึ่งมีทั้งมาตรการในการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปมาตรการส่งเสริมตลาดในประเทศมาตรการส่งเสริมตลาดต่างประเทศมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพทางการค้ามาตรการอำนวยความสะดวกทางการค้ามาตรการทางกฎหมายโดยเมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะคะก็จะนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะเพื่อนำมาใช้เป็นมาตรการดูแลผลไม้เชิงรุกในปี 2568 ต่อไปค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะและทางด้านของโฆษกกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่ามาตรการในปี 2568 นี้ยังคงมุ่งมั่นในการหาตลาดทดแทนให้กับสินค้าเกรดรองเพื่อขยายตลาดต่อไปโดยตลาดหลักนะคะยังคงเป็นประเทศจีนค่ะเพราะว่าประเทศจีนเขามีกำลังซื้อที่สูงและยังมีการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นส่วนตลาดที่มีศักยภาพนะคะก็ได้แก่เกาหลีใต้ฮ่องกงมาเลเซียที่มีการนำเข้าผลไม้สดจากประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ